คลิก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 โอเคติดแล้ว คลิกไปเรื่อยๆแล้วก็รอสักพักก็จะบูมเกิดเป็นโกโก้แคน เป็นซีเรียลอาหารเช้าให้คุณได้กินกันยามเช้า อันนี้ก็มีอีกครั้งหนึ่งก็เป็น รถสิบล้อ รถสิบล้อถังนะครับ รถสิบล้อถังรถถังนี่แหละครับอันนี้มันให้เรายิงรถคำนี้อ้าวสติดเด้ ติดแล้ว 3 2 1 0ตุ้ม เป็นซีเรียลอาหารเช้าไปแล้วทีนี้โอเค โอเคคราวนี้ ย่าแล้วก็ลงไปข้างล่าง จึ๊บโอ้โหเว้ยเล่นพุ่งเลย เชี่ยสะดุดสะดุดมีสะดุดมีสะดุด จึกทิมนะครับกด X เพื่อทิมใส่แม่ง ให้แม่งขี้หักในเอ้ยเอ้ยเอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ทะเลรีบิเลีย โอเคให้เราขึ้นไปทางนี้ ใช่มิใช่มิ จึก โอเคเฮียข้างล่างมีข้างล่างมีโอ้โหโคตรเยอะ ไอ้เหี้ยนี่ไม่โดนเลยสัตว์โคตรขี้กากเลยกู ปาไป เฮ้ย เฮ้ยแม่แม่แม่อยู่ไหนอะแม่แม่ครับแม่ครับแม่ครับ แม่ครับผมขอกระสุนหน่อยนะครับอ้าวแม่แม่อย่าทิ้งผมแม่แม่ผมขอกระสุนก่อนดิแม่ แม่ผมขอกระสุนเย่แม่ให้กระสุนผมแล้วเย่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  อุ้ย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  ข้างบนมีบาซูก้าอยู่ต้องยิงไว้ก่อน เงียบกิบ ไปพวกมันก็เดดกินขี้ไปหมดแล้วนะครับ เอ้ยเฮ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 ้ยอะไรวะ วิ่งแผ่มาแล้วกดทิมใส่มันไปโอ้โหหน้าแม่งโคตรเขิมอ่ะเหมือนโดนมีดทิ่มตูดเลยเฮีย <laughs> เปิด open open the box เอาเปิดสิสัตว์เปิดเด้เปิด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 สิไอสัตว์เปิดเปิดเปิดปาระเบิดทิ้งไป เออเด้อเด้อเปิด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 สิไอ้เหี้ยเปิดเด้ ป่าหยับแม่งไอ้เหี้ยวิ่ง ตุ้มเป็นโกโก้คันโอ้ยเหี้ยเข้ามาตอนระเบิด เปิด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 เย่ได้ละ <laughs> ก่อนแม่งจะเปิดให้กูได้ต้องปลดล็อก save ก่อนล้อเล่น ไอ้เหี้ยมันไม่ตายอ่ะเฮ้ย มึงจะเก่งไปไหนมึงจะเก่งไปไหน นี่เนี่ยเอาไอ้เหี้ยปาระเบิดติดอีก ใครว่าเกตแล้วไปสเม็ดฮ่า ไปสเม็ดเด็ดทุกลายฮ่าเด็ดหรือเสร็จก็ยังไม่รู้นะครับโอเค ผมกันไว้ Come on come on มาเถอะแม่แม่ครับแม่ แม่ครับ แล้วพ่อกูเป็นใครวะมึงเป็นแม่เอ้ยมึงมองตาขวาง ปาระเบิดยัดตูดแม่เลย เฮ้ย ต้มเป็นโกโก้คัน มันให้เราไปทางนี้ ไปทางนี้นี่ ไปเอ้ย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  นี่แน่เอาไปเอาไปกินเอาไปกิน ต้มเป็นโกโก้คันอุ้ย เป๊ะหัวแตกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเอ้ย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 สวัสดีครับกลับมากันที่ mission 2กันเลยนะครับ กลับมาเจอกับไอ้แรบบิทเหมือนเดิม โอ้ยไม่กำลังมา ตอนนี้เราก็อยู่บนรถ ก็เจอกันคนเดิมแล้วนะครับวูดู ที่มันชอบเล่นตุ๊กตาวูดูใน mission แรกนะครับที่มันปีตา ปีขาดไป2ตัวนะครับ อันนี้เราก็อยู่ในสมรภูมิอะไรก็ไม่รู้โอ้ เออเออเออ เออเออกูกลัวตายเอาประตูหายสัตว์ประตูไอ้เหี้ยรถมึงโคตรคลาสสิกเลยสัตว์ ยิงแม่งเอ้ยยิงแม่งเอ้ย ตายซะ ไปลงนรกเลย ไปลงเอ้ยมันลุกมันลุกมันลุกไม่ได้ห้ามลุกนอนแล้วนอนเลย นี่ กูฟ้องแม่โอ้ยรถชนไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยชนแม่งเลย เหี้ย เราอยู่ไหนเนี่ยเราอยู่ไหนตอนนี้ ผมแม่งขับเข้าไปในดงเลยเออ ตายตายอ้าวเหี้ยเพื่อนวันน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่เพื่อนโอ้คิดว่าเพื่อนแม่เอ้ยนี่ใครเพื่อนนี่เพื่อนคันนี้เพื่อนคันนี้เพื่อน เพื่อนเหรอวะเออนั่นแหละเพื่อนมันขับนำเราแล้ว โอ้ ตู โอ้ โอ้โหโอ้โหอันนี้ก็คือพวกเรานะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ยิงแม่งเลยสัตว์ เออเออโดนยิงโดนยิงแล้วก็โดนขึ้นอ้าวเฮ้ยใครตายวะเนี่ยสัตว์ ไอ้เหี้ยโดนจิมแม่งตายไม่ใช่คนละคนกัน เอ้ย เออตาย ตายหมดไปตายไปตายให้หมดเลย ไปลงนรกซะเธอดีแล้วฉันจะลงโทษเธอ เอ้ยรถถอยเอาถอยรถถอยถอยถอยไปไหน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 โอ้ยแม่ง ไปนู่นไปนู่นทางนู้นทางนู้นทางนู้น
South of the airfield.
อ้าวไอ้เหี้ยทำไมถอยอ้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลังวะเนี่ยรถเนี่ยเฮ้ยโอ้ยติดอ้าวไม่เป็นเหี้ยอะไรเลย ลงดิลง โอเค โอเค ลง yeah โอเค เรามีอะไรวะเนี่ย ปืนอะไรไม่รู้ ไม่มีชื่อบ่อยก็ ทางโป่งทางโป่งทางโป่ง เฮียกูยิงโคตรกากเลยสัส โอ้ยเมาส์ไม่ค่อยเมาส์ไม่ได้หนังใจเลยอ่ะโอ้โหเอ้ย โอ้โหโอ้โหวิซ่าวิซ่า ทำไมกูเล่นกากขนาดนี้วะเนี่ย โหเพื่อนเราแม่งยังยิงดีกว่าเราเยอะเลย Go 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 let's go let's go โอเคก็ยิงกับเรา โอ้โหเพื่อนเรามัน โอ้ยมันจะโดนระเบิดมันจะโดนระเบิด เฮ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย นี่แน่นี่แน่ โอเค going แล้วโอ้เราต้องอยู่ที่โหลตลอด โอเคเราเจอห้องห้องหนึ่ง ที่ประตู โอ้เชี่ยให้กูเปิดเองอีก ไม่เห็นเปิดเลยอ๋อเราเปิดให้เรานะครับ yeah โอเคอันนี้มันก็จะให้เรา ให้ทำอะไรวะ ยิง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 
Neptune 1, this is Ugly 35. I can't tell the cow.